สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ ครับวันนี้เรามาต่อภาคพยากรณ์นะครับ ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับผมณวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ามีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ ที่จะเกิดขึ้น ดาวพระอาทิตย์ครับ ในตามหลักโหราศาสตร์เราเปรียบก็คือเลขหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวอาทิตย์อันเดียวกัน ประจำ ราศี สิงห์นะครับผมนี่อยู่ตรงนี้ครับเป็นเกษตรปกติแล้วก็จะใช้การนับเริ่มจากตรงนี้กันสำหรับดาวอาทิตย์นะครับผม ส่วนจะมีเกณฑ์อย่างไรบ้างของแต่ละราศีนะครับ ฝากติดตามชมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละราศีเป็นอย่างไรบ้าง ครับมาที่ชาวราศีมีนกันบ้างมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับผมครับชาวราศีมีนนั้นอยู่ในตำแหน่งนี้ เมื่อกี้การพยากรณ์มาเกือบทั้งหมดเลย ดาวอาทิตย์นั้นส่วนใหญ่แล้วจะถือว่าไม่ค่อยดี แต่ ลัคนาราศีมีนนี้ ถือว่ากลับกันครับเนื่องจาก ภพที่เห็นลากกันออกมาคืออริไปมรณะ อริก็คือศัตรูนะครับผม ไปมรณะก็คือ จบแน่ ส่วน อยู่ในตำแหน่ง เสีย ลบเจอลบก็เป็นบวกครับมีอยู่สองทฤษฎี ชาวราศีมีนนั้นณวันนี้ณจุดนี้ถ้าคุณแข่งขัน คุณต่อสู้กับคู่ต่อสู้อยู่ ตอนนี้คุณจะเจอช่องทาง ที่คุณจะ เอาชนะเขาได้ ด้วยวิธีที่ประหลาดประหลาดด้วยวิธีที่คาดไม่ถึง เพราะอรินะครับไปมรณะก็คือจบ ขอ ชมเชยไว้ก่อนเลยว่าความสามารถนี้ไม่ได้มีใครมีได้ง่ายๆทุกอย่าง ชาวราศีมีนนั้นทำได้แน่นอนครับ ส่วนเกณฑ์พยากรณ์ข้อที่สอง เข้าภพมรณะภพมรณะหมายถึงเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพ ตรงไหน ปุ๊บเกษตรประจำตัวนี้ อยู่ตรงนี้ ครับ การพยากรณ์นั้น เกี่ยวกับสุขภาพนั้น ก็ให้ระวังว่าชาวราศีตุล นั้น คือตำแหน่งไหน ถ้าเปรียบแล้วก็เป็นศีรษะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนชาวราศีตุลนั้นเปรียบได้กับช่วงช่องท้องกระเพาะอาหาร ชาวราศีมีนนั้น มีเกณฑ์ที่จะป่วยเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารนะครับผม อย่างไรก็ตามมีข้อแรกที่เราบอกว่าดีแล้ว ในการที่จะ เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ แต่ข้อเสียก็ยังคงมีว่า เกณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ อย่างไรก็ตาม วิธีการ โรคเรื่องของกระเพาะอาหารช่องท้อง อันดับง่ายๆที่สุด ซิมเพิล ง่ายที่สุดเลยก็คือรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ เรื่องพวกนี้เรากำจัด แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปไว้ก่อนได้ ถ้าไม่ได้เจอโรคที่มันลึกซึ้งอะไรมากเกินไป ครับก็คร่าวๆนะครับสำหรับชาวราศีมีน การย้ายของดาวอาทิตย์ครับ ปิด คลิปปิดนะ ห้า สี่ สาม สอง ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ดาวอาทิตย์ย้าย เมื่อกี้เราก็บอกกันไปถึงราศีต่างๆทั้งสิบสองราศีนะครับผม โอเคก่อนจะจากกันไปนี้ผมก็ยังชอบพูดอยู่ยังพูดไม่จบขออีกหน่อยนึงละกันครับในช่วงนี้ ประเทศเราก็มีเรื่อง ไม่ค่อยน่าจะ เอ่อเจอแต่เรื่องหดหู่ มีทั้งปัญหา อาชญากรรมมีทั้งปัญหาน้ำท่วม อะไรก็ตามครับอย่างไรก็ตามนี้ คนไทยเราคนไทยด้วยกันครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ฝ่าฟันวิกฤต เหล่านี้ให้ได้ด้วยดีนะครับ ส่วน ตามหลักโหราศาสตร์ของเราแล้วผมก็ยังพูดไม่จบอีกอยู่ดีว่า ในช่วงนี้ ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้ดีกว่า อยู่ช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมนะครับ ดาวคู่ธาตุน้ำเนี่ย มาสถิตในเรือนดินอยู่ ดาวคู่ธาตุน้ำ ถ้ามองกันเป็นในเรื่องของดวงเมืองนะครับ ก็ อุดมไปด้วยน้ำ ช่วงนี้ทำไม บ้านเมืองเราถึงน้ำท่วมอยู่ตลอดเวลาครับการอาศัยดูจากดวงเมืองก็ได้เช่นกัน คู่นี้มันจะหลุดเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันจะหลุดไปนะครับมันจะย้ายไป อันนี้ดาวอาทิตย์ย้ายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไป มันก็จะมีดาว นี้ย้าย แต่มันก็ดันมาติดพร้อมกันอีกเหมือนกัน ไปจนถึงปลายเดือน ไปจนถึงพฤศจิกาเลยแล้วกันนะครับ ครับ คู่ธาตุตำแหน่งน้ำเนี่ยนะครับผม มันก็ยังคงสถิตอยู่กับดวงเมืองเราอยู่ดี ฉะนั้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับบ้านใครที่ถูกน้ำท่วมไปแล้วแล้วลดไปแล้วก็ สู้กันต่อนะครับ ส่วนบ้านใครก็ตามที่อยู่ใกล้น้ำ การเฝ้าระวัง ว่าน้ำมันจะมาไหม การเตรียมตัวล่วงหน้านะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ดวงเมืองมันก็อาจจะตอบคำตอบได้อย่างหนึ่ง อย่างไรก็ตามเฝ้าไว้ไม่ให้มันเกิดกันไว้ก่อน ความเสียหายจะน้อยกว่าครับ ครับ และนี่ก็คือการพยากรณ์ บวกกับทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับอูหมอดูจิตอาสาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ